สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ทางค่ายเราจะมารีวิวครืนดักไก่นะครับผม ครืนดักไก่แบบมีล็อกขานะครับผม ทางค่ายเรามีดีที่ล็อกนะครับผม มาชมรายละเอียดกันได้เลยครับผม ครืนดักไก่นะครับผม ครืนดักไก่นะครับผม ครืนล้อมนะครับ ครืนล้อมครืนทางนะครับผม นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงนะครับผม ครืนล้อมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วนะครับผม เอ็นเบอร์ 80 นะครับผม ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกขานะครับ ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม หลักนะครับ หลักจะยาว 6.5 นิ้วนะครับผม ความยาวของหลัก 6.5 นิ้วนะครับ พันหลักด้วยลายใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม พันหลักด้วยลายพรางทหารก็มีนะครับ ครับผมมีครืนล้อมครืนทางนะครับผม มีตั้งแต่ 15 หลัก 17 หลักนะครับผม 31 หลัก 35 หลักนะครับผม ท่านไหนสนใจกี่หลักกี่บ่วงกี่ผืนกี่ชุด ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม นะครับ ครืนล้อมครืนทางนะครับผม ก็ถ้าเป็นครืนทางอีก เรามีโปรโมชั่นคือครืนทาง 4.5 นิ้วนะครับ 4.5 นิ้วก็มีนะครับครืนทาง ท่านไหนที่มีปัญหาติดตัวเมียแล้วหลุดนะครับ ลองมาใช้ครืนดักทางค่ายขี้เมาดูนะครับ 4.5 นิ้วนะครับผม นะครับ เพราะตัวเมียขาตัวเมียจะไม่มีเดือยนะครับ มันจะหลุดง่ายกว่าตัวผู้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ 17 หลัก 350 นะครับ 3 ชุด 1,000 บาทอย่างนี้นะครับผม เนี่ยพร้อมมาเก็บให้เลยนะครับ พร้อมมาเก็บ 3 อันเลยนะครับผม ตัวเมียเอาอยู่นะครับ แต่ตัวผู้ติดสบายมากนะครับ เพราะตัวผู้มีเดือยอยู่แล้วนะครับ มีเดือยมันจะล็อกขาเลยนะครับ ตัวเมียทางค่ายเราปรับปรุงแล้วล็อกเลยนะครับผม ตัวผู้สบายครับผม ตัวนี้ 3 ชุดพันนะครับผม นะครับ 4.5 นิ้วนะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจแบบ5เดินดักทาง 5 นิ้วก็ได้นะครับผม 15 หลัก 350 นะครับ 3 ชุด 1,000 บาทแบบนี้นะครับ ใส่รังเก็บแบบนี้นะครับ ใส่รังเก็บ 3 อันนะครับ แบบนี้นะครับ 3 ชุด 1,000 นะครับ ท่านไหนจะเอารังเก็บเดียวก็ราคาจะลดลงนะครับ ถ้าท่านบอกว่า 15 หลักนะครับ 15 หลัก 3 ผืน แต่เอารังเก็บรังอันเดียว มันก็จะถูกลงนะครับ นะครับผม จะถูกลงตัวนี้คือพร้อมรังเก็บเลยนะครับ 3 อันนะครับ 3 ผืน 1,000 บาทนะครับ 15 หลัก บ่วง 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 17 หลักนะครับ ตัวนี้ 17 หลัก บ่วง 4.5 นิ้วนะครับ 3 ผืน 1,000 บาทนะครับ รังเก็บ 3 อันนะครับ ถ้าท่านไหนจะเอารังเก็บอันนึงลดราคาจะลดลงอีกนะครับผม นะครับจะเอาไปล้อมไก่หรือเอาไปดักทางก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ก็ตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่10 กว่าชุดนะครับ10 กว่าผืนนะครับผม นะครับไม่ต้องรอคิวนะครับ ตัวนู้นมี31หลักนะครับผมตัวนี้35หลักนะครับดัก ล้อมไก่นะครับผมนี่บ่วง5นิ้วนะครับบ่วง5นิ้วนะครับ กระเป๋าไต่ต่อ กระเป๋าเฉลยก็มีนะครับทางค่ายเรากระเป๋าไก่ต่อเฉลยเชือกผูกขาไก่ตอดไก่นะครับผมครืนตีแล้วก็มีนะครับครืนตี N เบอร์120นะครับผม ครืนตี N เบอร์120บ่วง6นิ้วนะครับความยาวของหลัก20เซนนะครับ ความยาวของหลัก20เซนนะครับครืนตีนะครับตอนนี้มีอยู่100หลักนะครับแต่ยังไม่ผูกนะครับก็สั่งเข้ามาได้ครับจะเอากี่หลัก กี่บ่วงเราก็จะผูกใส่รังเก็บให้นะครับแบบนี้นะครับ ผูกเชือก ราวแล้วก็ใส่รังเก็บให้นะครับผม จะเอากี่หลักนะครับบางคนก็เอา15หลัก17หลัก21หลัก31 35 40เพราะว่าครืนตีนี่บางคนเอาไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเอาน้อยเอาเยอะนะครับเราก็ยังไม่ผูกให้นะครับโทรมาสั่งได้ว่าจะเอากี่หลัก นะครับเราจะผูกเป็นพื้นให้นะครับผมตอนนี้มีอยู่100หลักนะครับผม ถ้าหมดนี้ก็รอ อีก1อาทิตย์นะครับ มันจะได้พันหลักเข้าหลักให้นะครับตอนนี้มีพร้อมส่งคือ100หลักนะครับครืนตีนะครับผม มีครบชุดครับหลักไก่ก็มีเป๋าเฉลยเป๋าไก่ต่อ ครบชุดเลยนะครับผม ราคาเรามีครบเลยนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม จะเอากี่หลักกี่พื้นกี่บ่วงนะครับผม ฝากด้วยครับครืนดักไก่แบบมีล็อกขาครับผมค่ายขี้เมาครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ